ข้าวเหนียวหนึ่ง สุกแล้ว
ไอ้เส้นปากช่องมาปากแกง ค่อยมาปากช่อง แน่นคักติ
บ่ได้แล่นเลยบ่ได้เข้าไปใกล้เลย แค่แก้งก้อยลงสะพานขับรถจากไอ้บรรณามาปุ๊บเนี่ยแถวยาวแล้วอ่ะ
เพราะว่าขึ้น M6 ได้มันน่าจะ
ว่าสายเรียกว่าส่ายข้าวแต่ก่อนอันนี้เขาเรียกโบม
M6 มัน รอดออกนี่นะทางเดียว
โบมนี่จะเป็นไม้เนื้อแข็ง
เกือบฮอดโน่นสูงนี่
เป็นไม้ เนื้อแข็งไม้อันเดียวแล้วก็ทำเป็นกลมๆแล้วก็มีที่จับไว้จับถือ
ว่ามันเหลื่อมไอ้ว่าไอ้
ไว้จับถือ
ประคำ
แต่ตัวนี้โบมมันหายากก็ต้องใช้กระด้ง
โตเกียวแวงหน่อยแวงหน่อยออกแวงใหญ่
อันนี้ เอิ้น ไม้คอนด้าม
เขาไอ้ชนบท
เอิ้นไม้คอนด้าม
ได้อยู่
เอาไว้แบบ อย่างเงี้ยเวลา
ไอ้มือก็หนานั่น
ข้าวมันออกมาจากห
เขาลง TikTok ไว้ไว้
วดนึ่งข้าวนะมันก็จะมีความแฉะอยู่แล้วก็
กรุงเทพเป็นนี่
เอาข้าวเหนียวมา
แต่เวลา9 ชั่วโมง
เพื่อ ให้ระบายความชื้นออกนิดนึง
ออก4 ทุ่มถึง2 ทุ่มตี 2 ทุ่มถึงสระบุรีเลย
ก็ให้มันโอเคอย่างเงี้ยโอเคก็ไม่ต้องทำอะไรมากก็แค่ อย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็ ร้อนๆโอ้โห ร้อนมาก ใส่ติบข้าว ได้ละ แล้วก็ ตัวเล็ก
บ้าน อยู่ไปก็เจอหลับไป
อีกตัวเล็กโอเค นั่นติดเลย เยอะไปใส่ตัวนี้ โอเค เรียบร้อย ปิด เรียบร้อยมันก็จะเก็บความร้อนในนี้แล้วก็ มันไม่ชื้นด้วยเพราะมันมี รูระบายอากาศนิดนึงไม่ได้ระบายอากาศมากเพราะถ้าระบายอากาศมากข้าวมันจะแข็ง
เงียบอะ
ให้มันแบบความชื้นออกไปนิดนึง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะ
อีไม่ได้อีกตัวนึง เอามากระดาษ ใหม่ว่า